โอ้โห แล้วแถวนี้ไม่มีปั๊มด้วยอ่ะ
เอาทำไงเนี่ย
ส้มว่านะอย่าให้เสียเลิกรถใหม่เลย มีใครเปลี่ยนยางเป็นกันบ้างไหมเนี่ย
อ้าว โชว์โง่กันเป็นแถวเลยเดือดร้อนทางไฟจนได้ไปไม่ต้องง้อผู้ชายแล้วไปเปลี่ยนกันเองไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส้มส้มส้ม
อะไรอะไรสมหวัง
สมหวังว่าเดี๋ยวส้มไปอยู่ในรถเย็นๆดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวสมหวังจัดการเองนะ
นี่สมหวังส้มว่านะช่วยๆกันเปลี่ยนนี่แหละ
เฮ้ยไอ้ส้มเองก็เชื่อผัวเนี่ยผัวเป็นช้างเท้าหน้านะเว้ย
ใช่
อะไรพ่อเท้าหน้าเท้าหลังอะไรเชยแล้วชมพู่
อะไรล่ะ
ชมพู่เอากล่องมา
นี่นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการเอง
โอ้โห
โอ้ยเงินเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
เงินอะไรเนี่ย
ก็เออนั่นสินี่อะไรเนี่ยฮะนี่อะไรเนี่ยเออ
นี่อะไร
เลยนี่อะไรเนี่ย
จะอะไรล่ะจะอะไรล่ะเขาจับได้คาหนังคาเขางี้ก็สารภาพไปดิคอม
วาย เงินเงินอ่ะคือเออ
ไอ้เหยิน เงินอะไร
ฮะ เออ คือเงินพี่เปียแชร์มาจ้าพี่จะไปซื้อปลาสลิดมาเลี้ยง
มึงนี่ตอแหลลงตับเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงจริง
จริงจริงจริง
ไม่ไม่เคยโกหกเลย
เชื่อพ่อดิ
จริง
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเสร็จเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไม่จบแน่ไม่จบ มาช่วย อ้าว
เว้ย
เงินอะไรอีกเนี่ย
เออ เออ
เงินเงินไอ้คอมมึงก็เอามาซ่อนในรถไอ้หวังหลายปึกเหลือเกินนะ
ว้ายมาอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้เงินอะไร
เงินเงินอีอ๋อย อ๋ออ๋อคือ อีอ๋อยอะที่มันซื้อปลาสลิดฉันไปเลี้ยงอะแหละ
ว่าปลาสลิดไม่ต้องขายแล้วมั้งฮะ เปลี่ยนมาขายปลาตีดีกว่า
โอ้ย แม่งตีกูเป็นลูกเลย
ตองอในยางอะไร ตองอตองอตองอในยางอะไร ตองอตองอตองอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
ซองอแปลว่าอะไรวะ
ซ่อนเงินก็ยังไง มอจอมอจอมอจอแปลว่าอะไร มอจอมอจอมอจอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
มอจอแปลว่าอะไรวะ
เมียเจอก็ยังไง
อ๋อ ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไร ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเราจะบอกให้
ลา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  ยอมอแปลว่าอะไรวะ
แปลว่า ควาย ฟังงั้นแล้วมันผิดตรงไหนแล้วเว้ย เฮ้ย
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าไว้ เจ้าไว้ เจ้าไว้
อะไร
จับเอาไว้
ครับครับ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
ฮะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจะไม่ไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาไป
อืม โอมานันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิกืดกืดกืดอืม เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
อืม อ่า
รอริงต้องเป็นรอริง
อ้าว
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นน่ะ
เรือน่าอยู่ในริงไง
เขาไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดแล้วยังมาเถียงกูอีก
อ้าว
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้าปุ๊บ อ้าวงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
เซมวันลามาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
โอ้ย เฮ้ยนี่อาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
อาการอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ลมบ้ากบ เป็นอาการที่แพ้ยาไวอาก้าอย่างแรงเชียร์หมอก็จะแนะนำว่าให้คุณเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงภาวะในการเกิดอารมณ์ทางเพศ
นี่แล้วจะรักษาหายไหมครับหมอ
ยาของเราตัวเนี้ยนะยังหาไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
พอพอหมอพอ
เป็นโรคใหม
พอเลย่หมอรักษาไม่ได้ก็คือจบ
เออเออเออเดี๋ยวพยาบาลพยาบาลพยาบาล เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับครับครับพยาบาลไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับครับหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆคุณหายใจลึกๆครับครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับไม่ค่อยไม่ไม่ต้องคิดอย่าไปคิดเรื่องเต้าอย่าคิดเรื่องเต้านะครับหายใจลึกๆเออดีขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วอืม แหมนี่ก็ขาวจริงๆนมมันเหลือเกินจริงๆยอมรับ ขอโทษขอโทษหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับใจเย็นๆใจเย็นๆคุณ